สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือถ้ำเนาะค่ะของไหลธนาธรของเฮาเนาะค่ะเนาะอ้อยคั้นน้ำค่ะมันอัปเดตให้เบิ่ง เบิ่งค่ะ พี่น้อง อ้อยทาฝนค่ะพี่น้องเบิ่งเลยตอนนี้ก็ยังบ่ค่ำดอกค่ะ แต่ว่าเอ้ามันบ่เห็นขี้ฟ้าเนาะอันนี้คือครึ้มมาเลยเด้ค่ะนั่นจังซั่น ขี้ฟ้ากำลังสิโยนนะมาลุ้นกันว่ามันสิตกใส่อ้อยเฮาบ่ค่ะมื้อนี้ <laughs> ลมก็เริ่มสีปิวปิวมากแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้อ้อยคั้นน้ำเนาะค่ะเนาะ3 เดือนค่ะ3 เดือนกว่าปลูกตั้งเดือนมกราค่ะ ปลานี่ มกรา ตรงนี้มกราค่ะรุดลงไปเครื่องให้นั่นก็เป็นเดือนกุมภาเนาะค่ะนะ ปลูกรุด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 ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง สิเอา ลมกำลังมาค่ะ เบิ่ง ลมกำลังมาถาฝนเนาะพี่น้องลุ้นด้วยว่าฝนสิตกใส่อ้อยข่อยบ่มื้อนี้ มาแล้วมาแล้ว ลืมบึมบั่มมาแล้วค่ะ แต่ว่าข่อยกระไดน้ำใส่กับพี่น้องก็ย่านฝนบ่ตกแหม่ข่อยก็ได้ไดประชดมันเลย <laughs> เบิ่งค่ะ ไดประชดอ้อน้ำฝนเลย มื้อนี้วันที่12เมษายนพศ2563เนาะค่ะเนาะ ลุ้นเลยว่า สิตกคือบ่ตกคือสิมีแต่ลมเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้อ้อยน้อยข่อยค่ะ กามาเสียหญ้าแล้วค่ะ เสียหญ้าออกแล้วค่ะ อุ้ยพี่น้องเมืองเมืองเมือง สิตกบ่ค่ะโอ้ยข่อยก็ย้านฟ้าผ่า พี่น้องเข้าบ้านกัน <laughs> ถ่ายมาพอดีมันรุ่นเข้ามากับพี่น้องเบิ่ง รุ่นกันเนาะค่ะเนาะได้สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันสิตกหรือบ่ตกค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ได้จังหวะพอดีเลย กำลังถ่าย ไปสู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะ ข่อยก็บ่กล้าอยู่แต่ละพี่น้องข่อยสิเข้าเทิงบ้านก่อนข่อยย้านฟ้าผ่าข่อยก็ <laughs> แล่นเลยล่ะค่ะ ย้านลมแหม ย้านลมเนาะค่ะน้องขึ้นเทิงบ้านก่อนแล่นย่างหันเลยข่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบิ่งค่ะ ลม พี่ใดได้แม่โทรได้แม่ เบิ่งลมกับพี่น้องโอ้ยพวกก็แล่นจันแล้วขึ้นหลังบ้านเขาเลยแหละ ห่วย ตอนถ่ายอยู่หันบ่มีลมเนาะ บัดนี้มาถ่ายคลิปบัดนี้จักมาแต่ไสอีพ่ออีแม่ บ่ลืมเติมเท้าค่ะ คุณของใส่เอาอีแตกของเฮียนค่ะ อันนี้อ้อยป้านี่ค่ะที่หลังบ้านเลยประมาณนั้น 5-6 เดือนเนาะค่ะเนาะ เดือนที่ 6ยังบ่เต็มปานใดค่ะ มันมีเนาะพี่น้องมันลุ้นมึง ว่าฝนสิตกห้ามใส่อ้อยข่อยบ่ลมแห้งๆปานนี้ว้าย ซ้ำนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง เฮ้ยเบิ่งลมเบิ่งลม นี่ไปไก่ค่ะลม มาลุ้นว่าสิได้ฝนจักเม็ดหรือว่าสิมีแต่ลมค่ะ